ใครเคยกินบักจันบ่พี่น้อง บักจัน บักจัน จันหวานๆ แม่นผู้ใดเคยกินบ่ เนื้อฉ่ำๆ บำรุงเลือดพี่น้อง บักจัน บ่ได้กินง่ายๆ เด้อครับ มื้อนี้มันบ่มีแล้ว หอมหวานครับ เป็นผลไม้ในตำนาน ลูกอินทร์ลูกจันทร์นะครับ ตอนนี้หากินยาก ผมมีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมสิได้ไปถ่ายรูปมาให้ว่าต้นเพิ่นเป็นจั่งใด อันนี้ก็เบิ่งว่าผมกินแซ่บบ่ แซ่บครับพี่น้อง มีรสฝาดนิดหน่อยนะครับ เป็นยาบำรุงเลือดนะครับ สรรพคุณเพิ่น ต้านอนุมูลอิสระ เนื้อไปคั้นใส่แป้งนะครับ เอามาเฮ็ดขนม แซ่บแซ่บพี่น้อง เบิ่งแต่คนกินพี่น้อง เมื่อแหละ ไปครับ จวด